สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะสอนการอัปโหลดเอกสารนะคะ ให้ลูกค้าเลือกที่มุมขวาบนด้านบนค่ะ จะเข้ามาสู่หน้าการตั้งค่าจัดการข้อมูลนะคะ ให้เลือกคำว่าแก้ไขข้อมูลส่วนตัวค่ะ ระบบจะลิงก์ไปที่เว็บหลังบ้านของลูกค้านะคะ กดที่โปรไฟล์ ก็จะมีคำว่าอัปโหลดเอกสารขึ้นมานะคะ เมื่อคลิกแล้วจะขึ้นหน้านี้มานะคะ ให้เราอัปโหลดเอกสารตัวตามตัวอย่างที่ถูกต้องนะคะ ทั้งหน้าบัตรประชาชนและหน้าบัญชีค่ะ การอัปโหลดนะคะ ให้คลิกที่ลูกศรตรงกลางค่ะ ให้เราเลือกไปที่คลังรูปภาพนะคะ เลือกค่ะ หน้าบัญชีธนาคารก็เหมือนกันนะคะ คลิกที่ลูกศรตรงกลางค่ะ เมื่อเราอัปเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดคำว่าบันทึกค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รอเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารประมาณ สองถึงห้า วันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ